สวัสดีค่ะนางฉันนางสาวฉัตริน ชำรัมย์ วันนี้พูดเรื่องหน่วยที่ 3 คาปาซิเตอร์มอเตอร์ คาปาซิเตอร์มอเตอร์มีขนาดตั้งแต่1ส่วน20ลบ10 แรงม้า มีการนำไปใช้อย่างกว้างขวาง ทั้งในโรงงาน อุตสาหกรรม และเครื่องใช้ภายในบ้าน เช่น เครื่องซักผ้า เครื่องทำความเย็น ปั๊มน้ำ ปั๊มลม พัดลม และเครื่องปรับอากาศ เป็นต้น คาปาซิเตอร์มีส่วนประกอบเหมือนกับสปริงเฟสมอเตอร์ทุกอย่าง เพียงแค่เพิ่มคาปาซิเตอร์เข้าไปอีกหนึ่งหรือสองตัว ซึ่งต่ออนุกรมกับขดลวดชุดสตาร์ท เพื่อให้มีแรงบิดเริ่มเดินสูงขึ้น คาปาซิเตอร์มอเตอร์ แบ่งออกเป็น 3 ชนิด ได้แก่ คาปาสตาร์ทมอเตอร์ คาปารันมอเตอร์ คาปาสตาร์ทและรันมอเตอร์ หรือคาปามอเตอร์สองค่า คาปาซิเตอร์มอเตอร์ทั้ง 3 ชนิดมีคุณลักษณะและการนำไปใช้งานที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ลวดขดลวดสเตเตอร์ 2 ชุด คือขดลวดชุดรันและขดลวดชุดสตาร์ท พันอยู่ในสล็อตของสเตเตอร์ วางห่างกัน 90 องศาไฟฟ้า และขดลวดชุดสตาร์ทต่ออนุกรมกับคาปาซิเตอร์